สวัสดีครับ สวัสดีแฟนสิงห์บลูทุกท่านนะครับ มาเจอกันในช่วงของ Blues Today กับผมปาล์ม3บาท5บาทเหมือนเดิมกันในทุกเช้านะครับ เราจะมาอัปเดตข่าวสารของเชลซีรวมไปถึงเรื่องราวอื่นๆ ตลาดซื้อขายนักเตะ ถ้ามี big deal หรือมีข่าวใหญ่อะไรที่น่าสนใจ ก็ติดตามทั้งหมดได้ในคลิปนี้นะครับ เหมือนเดิมฮะ ก่อนที่เราจะไปพูดถึงการแถลงข่าวก่อนเกมที่เชลซีจะเจอกับเวสต์แฮมแล้วก็ตลาดซื้อขายนักเตะนะครับ ก็ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีอย่าง LEO ครับ LEO รวมกันมันส์กว่านะครับ ดูฟุตบอลนี่ต้องดูด้วยกันฮะ เดี๋ยวเราจะมีจัด meeting สำหรับแฟนเชลซีแน่นอนติดตามได้นะครับสำหรับ LEO นะครับ แล้วก็ขอบคุณถุงขยะนะครับ WinWin ครับ คนใช้วินโลกเราวินนะครับ ย้ำเหมือนเดิมทุกวันกับโปรโมชั่นใครซื้อถุงขยะ WinWin ผ่านทาง Shopee ซึ่งผมแปะลิงก์ไว้ให้เนี่ย เมื่อไหร่ที่ซื้อแล้วครบ100บิลนะครับ เราจะแจกเสื้อเชลซีในฤดูกาลใหม่นี้ทันทีนะตอนนี้เนี่ยน่าจะได้ครึ่งทางแล้ว เพราะฉะนั้นใครสนใจอาจจะสั่งซื้อสัก 3 บิลก็ได้ 3 สิทธิ์แล้วนะครับ สนใจก็คลิกลิงก์ของ Shopee ได้เลย หรือว่า มีข้อสงสัยก็สามารถสอบถามผ่านทาง Inbox Facebook ของแฟนเพจก็ได้นะครับไปว่าถึงข่าวเมื่อวานนี้นะครับ มีการแถลงข่าวความพร้อมก่อนเกมกับเวสต์แฮมนะครับ ก็เริ่มด้วยที่มาริสกาออกมาบอกว่าโรเมโอลาเวียยังไม่พร้อมนะครับ ขณะที่บาเดชิลก็ยังไม่พร้อม โฟฟาน่ากลับมาแล้วครับ เขาบอกว่าแค่นั้นเลย ส่วนโทซินเนี่ยพร้อมแล้วสำหรับเกมกับเวสต์แฮมนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็มีโอกาสได้เห็นโทซินจับคู่กับชาโลบาในเกมกับเวสต์แฮมนะครับ โฟฟาน่าก็อาจจะมีชื่อสำรองด้วย ขณะเดียวกันครับก็มาริสกาพูดถึงเหตุการณ์ที่มีดราม่าเล็กๆ เกี่ยวกับโฟฟาน่าเรื่องของ IG ก่อนหน้านี้ที่เราพูดถึงเมื่อวานนี้นะครับ ก็บอกว่าเขาลงฝึกซ้อมกับเราทุก session ครับเขาบอกได้คุยกับโฟฟาน่าในทุกๆวันครับเขามีความสุขมากนะครับเขาลงซ้อมกับเราทุก session เขามีความสุขครับตั้งแต่พรุ่งนี้เนี่ยเขาจะลงซ้อมกับเราและอาจได้ลงเล่นบ้าง เรามีความสุขและเขาก็มีความสุข ส่วน Instagram เนี่ยอย่างที่เรารู้กันครับผมไม่รู้เรื่องอะไรเกี่ยวกับเรื่องนั้นเลยนะครับ ขณะเดียวกันมาริสกาก็พูดถึงแจ็คสันนะครับก็บอกว่าเขาพร้อมลงเล่นครับแต่จะไม่มีรายชื่ออยู่ในทีมเรามีกองหน้าอยู่แล้ว2คนในตำแหน่งนั้นและยังอาจมีอะไรเกิดขึ้นได้ก่อนที่ตลาดนักเตะจะปิดพูดง่ายๆว่ามีชื่อพร้อมเล่นน่ะแต่ว่าคือมีความฟิตพร้อมเล่นแต่ไม่มีชื่อคือโดนตัดออกจากทีมไปแล้วนอกจากนี้เขาก็พูดถึงเอคุนคูนะครับเขาบอกคริสโตเฟอร์เอคุนคูยังอยู่กับเราครับแต่ก็เป็นคำตอบเดียวกันกับแจ็คสันคืออาจจะย้ายทีมได้ส่วนอีก2คนเนี่ยกำลังซ้อมแยกเพื่อหาทางออกในการย้ายทีม นอกจากนี้มาริสกาก็พูดถึงเจ้าเปโดรครับเขาบอกเจ้าเปโดรเนี่ยสามารถเล่นได้ถึง5ตำแหน่งในแนวรุกเป็นปีกครับเป็นตัวรุกหลังหน้าเป้าเล่นเป็นกองหน้าหรือเป็นกองกลางเบอร์10แต่ตำแหน่งที่ดีที่สุดคือกองหน้าหรือเล่นอยู่ข้างหลังหน้าเป้าเขาสามารถเล่นได้ทุกตำแหน่งในแนวรุกของเรา นอกจากนี้มาริสกาก็พูดถึงตัวเลือกในตำแหน่งเซนเตอร์แบ็กนะครับเขาบอกว่าในมุมมองของผมเนี่ยไม่มีทางที่เราจะไม่เริ่มบิวอัพจากแนวรับครับอาจจะมีเล่นบอลยาวมากขึ้นเวลาคู่ต่อสู้ pressing สูงซึ่งเราใช้จอชอาชิมปงในเกมล่าสุดและเราก็พยายามหาทางออกในทีมแล้วค่อยมาดูกันต่อไป นอกจากนี้เขาก็พูดถึงเกมที่เจอกับเวสต์แฮมนะครับเขาบอกนี่เป็นเกมที่ยากครับ Premier League ทุกนัดเนี่ยล้วนยากถ้าจำเกมในบ้านฤดูกาลที่แล้วได้มันเป็นเกมที่แตกต่างออกไปพวกเขาหรือว่าเวสต์แฮมเนี่ยตั้งรับได้ดีมากและผมคาดว่าจะเป็นเกมแบบเดียวกันในเกมนี้ ขณะเดียวกันมาริสกาก็มองเอ็นคูคูกับแจ็คสันนะครับว่าการย้ายออกเนี่ยดีที่สุดเขาบอกเราจะได้รู้ครับถ้าพวกเขายังอยู่ที่นี่พวกเขาก็จะอยู่กับเราถ้าไม่เนี่ยมันก็แปลว่าพวกเขาหาทางออกได้แล้วเรื่องของการย้ายทีมซึ่งผมก็คิดว่ามันดีกว่าสำหรับพวกเขาเพราะจะได้มีความสุขมากยิ่งขึ้น นอกจากนี้มาริสกาก็พูดถึงการเสริมหลังตัวใหม่นะครับเขาบอกผมบอกไปแล้วครับว่าเราพยายามจะหาทางแก้ปัญหาภายในทีมของเรานะครับจะได้รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นเรากำลังพยายามหาทางออกครับและผมย้ำอีกครั้งว่าเรากำลังมองหาคำตอบ กันจากนักเตะที่มีอยู่แล้วค่อยดูว่าจะเกิดอะไรขึ้น นอกจากนี้เจ้าตัวก็ยังบอกว่าอารอน อัลเซมิโนเนี่ยกำลังซ้อมกับเราเขาเป็นเด็กที่ยอดเยี่ยมครับเป็นนักเตะที่ดีแต่เขาต้องได้โอกาสลงเล่นเขาเป็นอีกหนึ่งนักเตะที่กำลังรอจะย้ายออกอยู่ นอกจากนี้มาริสกาก็บอกว่าแน่นอนครับเมื่อเราได้เวลามากขึ้นเราจะดีขึ้นเรื่อยๆเราต้องปรับตัวครับเราสู้จนหมดเวลาและสามารถสร้างโอกาสได้เราจะดีขึ้นในทุกๆวัน นอกจากนี้ครับเขาก็ออกมาพูดถึงอังเดรซานโตสครับเขาบอกว่าผมมีความสุขมากกับอังเดรซานโตสนะครับและเรามีความสุขที่อังเดรซานโตสอยู่กับเราเขาสามารถเล่นในตำแหน่งของเอนโซได้อย่างแน่นอนและเขาก็สามารถเล่นในตำแหน่งของไกเซโดได้อย่างแน่นอนนะครับนี่คือบทสัมภาษณ์ที่เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้นะฮะส่วนตลาดซื้อขายนักเตะเบนจาคอบรายงานครับบอกว่าแมนยูไนเต็ดเนี่ยได้หยิบชื่อของอังเดรซานโตสเข้ามาในการเจรจาในดีลของกานาโชด้วยแต่เชลซีไม่ต้องการที่จะขายนักเตะรายนี้นะครับก็แหมเห็นเราสนใจกานาโชนี่จะสนใจอังเดรซานโตสเฉยเลยนะขณะเดียวกันครับโรมาโน่บอกว่าโบรุสเซียดอร์ทมุนด์เนี่ยกำลังมีการเจรจาที่คืบหน้ากับเชลซีเพื่อคว้าตัวชุกวูเมกาแบบถาวรนอกจากนี้เนี่ยดอร์ทมุนด์ก็ยังต้องการยืมตัวอารอนอัลเซมิโนด้วย นอกจากนี้ลิซ่าคิเซล่าก็รายงานว่าอัลเซมิโนเนี่ยไม่ปิดโอกาสที่จะย้ายไปร่วมทีมดอร์ทมุนด์แบบยืมตัว ขณะที่ฟลอเรนเพทเทนเบิร์กครับก็บอกว่าจุดยืนของไลป์ซิกต่อเอ็นคุนคูเนี่ยยังไม่เปลี่ยนนะครับพวกเขาสนใจจริงแต่พวกเขาต้องการยืมตัวเพียงเท่านั้นขณะที่เชลซียืนกรานชัดเจนว่าต้องเป็นดีลถาวรหรืออย่างน้อยก็มีเงื่อนไขในการบังคับซื้อขาด ขณะเดียวกันก็มีบทสัมภาษณ์ของมาเซลเชเฟอร์นะครับผอ.ของทีมไลป์ซิกพูดถึงชาวิซิมอนก็บอกว่าเรารู้ดีครับว่าเขามีความทะเยอทะยานสูงครับที่จะเล่นในลีกชั้นนำกับทีมที่ลุ้นแชมป์เขาอยากพิสูจน์ตัวเองในระดับสูงสุดและถ้ามันสมเหตุสมผลในเรื่องค่าตัวเราก็พร้อมจะตอบรับแต่ต้องเป็นเงื่อนไขที่เราตั้งเท่านั้น ขณะเดียวกันข่าวอัปเดตซื้อขายอื่นๆที่น่าสนใจครับฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานบอกว่านิวคาสเซิลเนี่ยได้มีการติดต่อเจรจากับเชลซีเกี่ยวกับความเป็นไปได้ในการเซ็นสัญญากับนิโคลัสแจ็กสันในช่วง 48 ชั่วโมงที่ผ่านมา นอกจากนี้ครับก็โรมาโน่ยังรายงานเพิ่มเติมเกี่ยวกับการ์นาโชและซิมมอนในการย้ายไปเชลซีเขาบอกว่าแผนการเนี่ยยังคงเหมือนเดิมครับยืนยันว่าทั้งคู่ไปเชลซีครับส่วนการ์นาโชเนี่ยดีลกำลังจะเกิดขึ้นขณะที่ซิมมอนยังคงมีงานที่ต้องทำอีกเยอะนะครับก็ยังมีงานที่ต้องทำอยู่บ้างแต่เชลซีก็มั่นใจว่าจะทำให้ดีลนี้เนี่ยมันสามารถเกิดขึ้นได้ ขณะเดียวกันครับมีบทสัมภาษณ์ของพอลเมอร์สันอดีตนักเตะอาร์เซนอลพูดถึงเกมที่เวสต์แฮมจะเจอกับเชลซีครับเขาบอกจริงๆแล้วเนี่ยผมคิดว่านี่จะเป็นเกมที่ยากสำหรับเชลซีครับไม่เหมือนที่คนส่วนใหญ่คิดเวสต์แฮมจะไม่ได้ออกมาบุกใส่ทีมเยือนพวกเขาจะเล่นกันแบบสามัคคีและก็อดทน ถ้าเชลซีชนะคริสตัลพาเลซได้ในเกมเปิดสนามเนี่ยผมคงเดาว่าพวกเขาคงชนะได้แบบสบายๆในเกมนั้นแต่พวกเขาขาดความสามัคคีในเกมนั้น ที่เหลือเนี่ยก็มีข่าวอื่นๆเพิ่มเติมครับมีรายงานจากโรมาโน่บอกว่าวิลล่าเนี่ยกำลังพยายามเซ็นสัญญากับนิโคลัสแจ็กสันและพยายามทำให้ดีลนี้เสร็จสิ้นนิวคาสเซิลบาเยิร์นและสโมสรอื่นๆก็ยังคงให้ความสนใจ นอกจากนี้ก็มีรายงานจากนิซ่าคินเซล่าก็บอกว่าเชลซีเนี่ยกำลังพยายามที่จะขายหรือว่าปล่อยผู้เล่นยืมตัวเนี่ย ประมาณ13คนครับในช่วงเวลา12วันที่เหลือโดยอาจจะต้องมีทั้งการเจรจาเอกสารเกี่ยวกับทางกฎหมายและก็การตรวจร่างกายซึ่งทั้งหมดเนี่ยจะต้องทำให้เกิดขึ้นหรือว่าดำเนินการให้เกิดขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องรอดูว่า 12-13 คนที่มี รายชื่อว่าจะโดนปล่อยเนี่ยจะสามารถปล่อยออกได้หมดหรือเปล่าก็น่าจะเป็นพวกเบนชิเวลอะไรพวกนี้ครับหรือว่าจะเป็นตัวอย่างอักเซลดิซาซี่พวกนี้อาจจะโดนปล่อยนะครับขณะเดียวกันล่าสุดเมื่อคืนที่ผ่านมาก็มีรายงานว่าฟอเรสต์เนี่ยเซ็นสัญญาคว้าตัวดักลาสลุยครับมาร่วมทีมแล้วด้วยสัญญายืมตัวพร้อมออปชั่นซื้อขาดที่30ล้านยูโรนะครับ นอกจากนี้เนี่ยก็นอกจากฟอเรสต์จะได้ดักลาสลุยแล้วก็มีข่าวว่าฟอเรสต์ก็จะแจมกับแอสตันวิลล่า นิวคาสเซิลเอซีมิลานอินเตอร์ยูเวนตุสในการไล่ล่าตัวนิโคลัสแจ็กสันด้วยนะครับก็เดี๋ยวรอดูจะออกหน้าไหนนะสำหรับนิโคลัสแจ็กสันนะครับ นี่เป็นข่าวทั้งหมดที่นำมาฝากกันครับขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามครับแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่โอกาสหน้าวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ